บันทึกไทยเบฟตอนพี่มหาล้างใจเด็กข้างถนน
พี่มหานี่เข้ามาอยากช่วยเหลือ แล้วก็อยากจะมาเติมเต็มให้เด็กที่ว่าไม่ค่อยดีให้เขากลับคืนสู่สังคมที่ดี
ครูข้างถนนผู้มีจิตอาสาที่กล้าแกร่ง ยอมเสียสละกำลังกายกำลังใจ เพื่อให้เข้าถึงเด็กชายขอบในสังคมเมือง ได้หวนกลับคืนสู่สังคมอีกครั้ง
ตอนแรกทีมงานเราหลายคนกลัวเด็กสักลายเต็มตัวระเบิดหู แต่หลังจากเขาได้ไปฟังเรื่องราวของเด็กเจ้าหน้าที่เหล่านี้ รู้สึกรักรู้สึกสงสาร
เมื่อทุกฝ่ายตระหนักและให้ความสนใจในปัญหาที่เกิดขึ้น จึงเกิดความร่วมมือร่วมใจช่วยกันแก้ไข เพื่อลดอัตราเด็กกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อย่าไปมองว่าเขาเป็นเด็กที่สร้างแต่ปัญหาอย่างเดียว ถ้าได้ใกล้ชิดจะรู้เขาเหล่านี้เขามีวิธีคิดที่ดี เพียงแต่หาคนขีดเส้นบางอย่างให้เขาเดินไม่ได้ เส้นที่ว่ามันต้องเกิดจากความร่วมมือในการที่ต่างคนต่างหยิบปากกาด้ามนี้ด้วยกันแล้วขีดเส้นร่วมกัน
อธิปไตยโพทองจากอดีตเด็กวัยรุ่นชุมชนรถไฟที่เคยใช้ชีวิตหลงผิดไปกับยาเสพติด
ติดยาติดเพื่อนกินเหล้าดูบุหรี่ครับ แล้วก็ไปเที่ยวกันก็มีเรื่องบ่อย แล้วนี้ก็โดนจับครับ แล้วก็มาเจอหัวหน้าชุมชนครับ มาแนะนำก็ไปกับพี่มหาเพราะเลิกยาครับ ก็ เลิกได้ครับ
เพราะใจที่มุ่งมั่นทำให้ครูข้างถนน กล้าที่จะก้าวต่อไปเพื่อช่วยให้เด็กเหล่านี้กลับตัวกลับใจและได้รับโอกาสในสังคมอีกครั้ง
ถ้าใช้วิธีคิดแบบจิตใจว่าเด็กเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนลูก เราคงจะมีความเจ็บปวด ลูกที่เรารัก ลูกที่เราทุ่มเททุกอย่าง แล้วเขาปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามอบให้ แต่ตราบใดยังมีความรักที่แท้จริงอย่างรักเหมือนพ่อกับแม่ที่รักลูก มันเป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว ใช้ความรักในลักษณะนี้แหละครับในการเข้าถึงเขา
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน